ทิวทัศน์ ริมคลอง นะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศให้ดู นะครับ ทิวทัศน์ริมคลองไปเป็นที่ ออกกำลังกายด้วยนะครับเนี่ย ตามถนน เขาก็ทำสวยงามนะครับเทศบาล ทำถนนสวยงามมีเสาไฟ สวยงามแต่ว่า ขาดการดูแลไปนิดนึงถ้าริมคลองถ้า ทำได้อย่างนี้ก็ เจริญหูเจริญตานะครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชม วันนี้เราก็มาทำสวน โดยเฉพาะ สวนกล้วย ซึ่งเราได้ปลูกไว้มานานแล้ว เป็นเวลา อย่างน้อยๆก็3 ปีแล้วครับ กล้วยรุ่นนี้ ปลูกเมื่อปี 2562 ครับ หลังจากปลูกแล้วก็ไม่ได้ดูแล เป็นเวลานาน ปล่อยไว้เก็บผลผลิตอย่างเดียวครับ ส่วนการ จะมาดูแลตัด แต่ง ทำ รุ่น หมายถึงว่ามาตัด ต้นเล็กต้นน้อยออกบ้าง ตัดเถาวัลย์ที่มันขึ้นปกคลุมบ้างนั่นไม่ได้ทำกันเลยนะครับ ก็ ตอนนี้ มีเวลาก็เลยต้องมา ตัดแต่ง ให้ดู มันเป็นทิวทัศน์สวยงามหน่อย เพราะว่า กล้วยพวกนี้อยู่ริมคลอง ของสาธารณะหลังบ้านนะครับ ถ้าไม่ปลูกกล้วย หญ้าก็จะขึ้นรกรุงรังมากกว่านี้ เพราะฉะนั้นผมจึงมาปลูกกล้วยไว้ ก็ปลูกไว้หลายอย่างครับ มีกล้วยมีมะม่วงมีพุทรา มีน้อยหน่ามีอะโวคาโดมี หลายอย่างครับแต่ว่า อะไรจะรอดบ้างนั้นก็มาดูกันนะครับตอนนี้ มาสะสาง กอกล้วยก่อน เพราะว่ากอกล้วยนั้น ปลูกไว้ หลุมละต้นหลุมละต้นตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะ ขึ้นมาเยอะพอสมควรครับ หลายสิบต้นต่อหนึ่งกอ แล้วก็ปลูกกันถี่ๆเลยครับ เลยนะครับตอนนั้น ปลูกถี่มาก ก็เลย ไม่รู้กอไหนเป็นกอไหนแล้ว ต้นแม่ก็คงจะได้กินกันไปหมดแล้ว เหลือนี่ รุ่นลูกรุ่นหลานแล้วครับ ดูจอมปลวกมันก็ขึ้นมา ก็สางใบแห้งใบ ที่เหี่ยวที่อะไรหรือว่า เถาวัลย์ที่มันขึ้นปกคลุม มาทำรุ่นให้ มันก็มีความยากลำบากเหมือนกันเพราะว่าอยู่ริมคลองเป็นตลิ่งนะครับเป็นตลิ่งอยู่ริมคลอง ตอนนี้ผมก็ยืนอยู่บน ข้างๆ ถนน ซึ่งถนนเขาก็ยกสูงขึ้นมาอีกนิดนึง ทำเป็น มีฟุตบาทมี รั้วกั้น ผมก็ยืนอยู่ริม ฟุตบาทนั่นนะครับ แต่ว่ามันเป็นตลิ่งที่ลึกลงไปอีก แล้วก็มีความสูงชัน ยากลำบากในการที่จะเดิน เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้มีดยาวๆอย่างนี้ค่อยๆสาง เถาวัลย์ออกไป ก็ มีหลายกอนะครับเป็นสิบสิบกอ วันนี้ก็จะทำสักกอสองกอก่อน ทำวันละเล็กวันละน้อย ทำให้สวยงามนะครับดูทิวทัศน์ ให้เป็นที่เจริญหูเจริญตาสำหรับผู้พบเห็นสำหรับผู้ที่จะมาใช้สถานที่เพราะว่าเป็นสถานที่ ของสาธารณะนะครับ เป็น ใช้ร่วมกัน บางคนก็มาออกกำลังกาย บางคนก็ มา เดิน แล้วก็มีเครื่องเล่นเครื่องออกกำลังกายด้วยนะครับของเทศบาลก็มาตั้งไว้ อันนี้ก็เป็นกอของน้อยหน่า ซึ่ง เถาวัลย์ปกคลุมมาก จนมองไม่เห็นเลยครับ มองไม่เห็นน้อยหน่าไม่เป็นสภาพของต้นน้อยหน่าเลยเป็นเถาวัลย์ปกคลุม แล้วจน หมดสภาพนะครับ ก็ต้องมา ค่อยๆเอา ถากถางออกทีละเส้น ทีละ นิดทีละหน่อยนะครับใช้มีดหวดหวดไป โดนต้นน้อยหน่าบ้างโดนหญ้ามั่ง ครับ ดูนะครับก็ต้องตัดแต่งไปเรื่อยๆนะครับตัดแต่งไปด้วย นะครับดูนะดีดขึ้นมาแล้วครับนะ ต้นน้อยหน่านะครับเนี่ยไม่มีใบไม่มีอะไรละ มีแต่ลำต้นอย่างเดียว ก็ตัดแต่งไปเดี๋ยวเขาก็แตกออกมาเป็นน้อยหน่า เพราะว่าลำต้นเขาใหญ่แล้ว ไม่ลำบากนะครับ ต้นนี้ก็ปลูกมา อย่างน้อยๆก็3 ปีครับ ก็ไม่ได้กินลูกแล้วครับ ผมในอนาคตก็กะว่าจะทำตรงนี้ให้เป็นสวนผักสวนครัวสำหรับหลังบ้าน มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดมี โหระพา มีกระเพรา มี หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่พอจะปลูกได้นะครับ ตอนนี้ก็ทำใส่ถุงไว้บ้างแล้ว เดี๋ยวถ้าตรงนี้มันเตียนแล้วก็จะมา ทำให้ เอามาปลูกให้มันสวยงาม และดูสวยงามแล้วก็จะได้ใช้ประโยชน์ด้วยนะครับ นี่ครับต้น น้อยหน่าซึ่งเถาวัลย์ขึ้น คลุม ค่อยๆดึงออกมานะครับ
ต้นน้อยหน่า ถูกเถาวัลย์คลุมซะจนมองไม่เห็น ตอนนี้เอาออกแล้ว ก็เหลือแต่กิ่งก้านไม่มีใบเลย เดี๋ยวก็คงจะแตกนะครับ ยังไม่ตาย เอาละครับ เอาแค่นี้ก่อนครับ
นี่ครับ เมื่อถาง หญ้าออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็วิวทิวทัศน์ก็จะได้อย่างนี้ครับ ทิวทัศน์ ริมคลอง นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศให้ดู ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด แชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เวลาจะมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนครับ ขออำลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ